ฮะ
JU20 ป่ะใครได้ดู
ใช่ปะไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมไม่ตอบแล้วทำไมแพ้อะ
ไม่วันนี้
ขออนุญาตไม่ตอบ
จิกเนื้อตัวเองแล้วนะ
จิกเนื้ออยู่
จิกแล้วจิกมือจิกแล้ว
จิกแขนอยู่
มือจิกแล้ว
จิก หน้าสั่นแล้ว
เอาแล้ว
หูเหอแดงหมดแล้วนะอ๋อหูแดงหมดแล้วนะโมโหแล้วนะฮึบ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 
ใครอยากถามอะไร ไม่มีแล้วเหรอครับ
พี่จูมีอะไรอยากถาม รอพี่จูถาม
รอพี่
รอพี่จูถาม EP นี้หน่อย มีอะไรอยากรู้
spoil EP นี้หน่อย
spoil ตอนจบสุดท้าย
spoil ตอนจบเลยเหรอ
spoil ตอนจบ คิดนานจังอะ ก่อนเป็นบ้า
ไอ้นี่ไงกรเป็นอะไรนะสายสืบ
เป็นคำถามที่ดีนะครับ ในส่วนของ
ไอ้นี่ไงรับบทสายสืบไง
เป็นบาร์เทนเดอร์เองนะครับ จำไม่ได้
เหมือนทำไมไม่เหมือนบาร์เทนเดอร์